ใหญ่ด้วยน้อยระวังนะมันมีหินนะ น้อยตัวใหญ่แล้วครับ
เจอปลาใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะ
น้อย ล้มเลย
พี่เขาตกปลาชายคลองนะคะ
พลาดพลาดนิด เป็นล้มนะ ไอ้นั่นไง ล้มมันเอง
ลมมันแรง
ครับ
มันตกมานะไอ้นู่นเลยบอกอารมณ์แรง
ได้มาดิ
ลมแรงเขาบอกแล้ว
ได้ไหมวันนี้ เหยื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหยื่ออะไรอ่ะ
อย่ารัดรัดก่อนสิเลย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ นี่ปากน้ำบ้านในไร่นะคะ วันนี้มาตกที่ชายฝั่งค่ะ วันนี้มีพี่เขานะคะ มา อุปกรณ์พร้อมค่ะ เตรียมตัวกันแล้วค่ะ คนนี้มือหมานค่ะ มือหมาน นี่มือหมาน
มาตามไปก่อน
<laughs> มาตาเบ็ดก่อน นั่น เหยื่อแรก ลงไปแล้วนะคะโน่นไม้แรกลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวลุ้นกันค่ะ ไม้ที่สองกำลังจะลง ไม้ที่สามก็กำลังจะลงค่ะ เดี๋ยวลุ้นกันค่ะ นี่ไม้ที่สองลงไปแล้วนะคะ รอลุ้นอย่างเดียวค่ะทีนี้ค่ะ ไม้ที่สามนั่นค่ะกำลังลง โอ้ไม้ที่สามกำลังลงไปนะคะ รอลุ้นอย่างเดียวค่ะ โอ้ ไปดูค่ะ ของน้อยน่าจะมีลุ้นแล้วค่ะ มีลุ้นแล้ว
ปลาแล้วก็วัวก็ปลาวุ้ย
น่าจะมีปลาลุ้นแล้วนะคะปลาอะไร
โอ้
มา
โห
มาแล้ว
ทางไหวตัวเบลอเลยนะ
โอ้
โอ้โห
โห โอ้ปลาจวดหางไม้ตัวใหญ่มากเลยค่ะสุดยอดเลย
สวย ได้แล้ว
ปลาใหญ่ นะ ปลาจวดหางไม้สุดยอดเลยค่ะตัวใหญ่เลยตัวใหญ่มาก เฮ้ยเกือบครึ่งกิโลได้นะคะตัวนี้สุดยอดค่ะสวยเลยสวยเลยค่ะ ตอนนี้น้องเขาได้ปลาจวดหางไม้ตัวใหญ่เลยค่ะ นี่ปลาจวดหางไม้ค่ะ นี่ค่ะ ตัว ไม่ใช่อ่ะหัวเขียน
ตัวทางไม้
ทำไมแกมันเนี่ย
เพราะมันตัวทางไม้มันห้างมันน้ำตาลอยู่ไหม
ไม่แต่แกมา
เออนั่นแน่พันนั้นแน่
โอ้ ไม่ใช่อ่ะนี่หัวเขียนหัวเขียนชัด
เนี่ยเปลี่ยนไรอ่ะ โอ้น้อยปลาดึงพี่น้อยน้อยน้อยปลาดึงของเรา ปลาดึงครับผมปลา
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมากูแล้วกูแล้ว
ๆมาแล้วปลาปลาปลานี่ค่ะปลาจวดหางไม้ตัวใหญ่เลยค่ะอู้ อู้ ลุ้นพี่เขานะคะ ลุ้นพี่เขานะคะ
โอ้แดดตรงหน้า
ได้ลุ้นอีกแล้วนะคะ มาดูค่ะ
แดดตรงหน้าดูไม่เห็นอะไรเลย
ลุ้นปลาค่ะลุ้นปลาค่ะ มาแล้วปลาอะไร
ตัวเหรอ เดี๋ยวนะโอ้โห
โอ้ โอ้พี่ก็ได้หัวเขียนนะคะสวยเลยค่ะหัวเขียนค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะคะหัวเขียนค่ะ พี่เขาได้หัวเขียนนะคะนี่ค่ะสวยเลยค่ะนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ ของน้อยอยู่อีกแล้วนะคะ
ใหญ่ด้วยน้อยระวังนะมันมีหินนะ น้อยตัวใหญ่แล้วครับ
เจอปลาใหญ่แล้วค่ะ
ตัวใหญ่แล้วครับผมยังไม่ทันได้ปลดเท้าเลยครับ
นี่ค่ะ
มาแล้วผมก็ได้ครับ
อันนี้ตัวที่สามแล้วนะคะมาลุ้นว่าปลาอะไรค่ะ
เล่นไปช้า
ลุ้นค่ะว่าปลาอะไรค่ะ ข้างหน้าน้นเขาก็ลุ้นเคยอยู่นะคะ
น้อยโดนอีกแล้ว
ตอนนี้ลุ้นข่าวปลาอะไร ตัวที่สามแล้วนะคะนี่
สู้ใช่ไหม เออถ้าสู้นี้น่าเป็นกระมงอ่ะ
ได้ลุ้นนะคะ
เออช้าไป ช้าไป ช้าไปถ้ามันมามันจะตอนใกล้ฝั่งนี่แหละ นี่เลยครับ
ลุ้นนะคะปลาอะไร
เออจะช้าไปจะช้าเฮ้ยถ้ามันออกก็มันออกปลากระพงแน่เลย กระพงแน่เลยถ้ามันออกให้มันออกอย่าฝืนเดี๋ยวสายขาด ดีครับ อย่าฝืนอย่าฝืน ใกล้แล้ว
ลุ้นค่ะลุ้นค่ะปลาอะไร น่าจะเป็นปลาใหญ่นะคะตัวนี้ค่ะ
ร้อย แล้วตามมันลงมา แล้วตามมันลงมาสายมันจะได้สั้นลง
ได้ลุ้นเลยค่ะปลาอะไร ลุ้นค่ะลุ้นค่ะปลาอะไร
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลย
เดินข้างหลังกลับหลังกลับหลัง ว้าว ปลาวัวค่ะปลาวัว ปลาวัวตัวใหญ่มากค่ะ อุ้ย
เออดอนกุ้
โอ ย
ดอนกุ้นดอนกุ้น
กินไม่ได้อร่อย
เออ
กินได้อร่อย กินได้เหรอ ได้ครับ
นี่ปลาวัวตัวใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะตัวที่สามค่ะ เรือรุนเคยนะคะ จะมีตาข่ายข้างหน้าค่ะกำลังจมอยู่ในน้ำนะคะตอนนี้กำลัง ตักเคยนะคะ ข้างหน้าตักอยู่นะคะ มาดูปลาที่พี่เข้าได้วันนี้นะคะ มีตัวใหญ่อยู่สองตัวนะคะ เป็น ปลาจวดหางไหม้ค่ะตัวใหญ่มากนี่ ตัวใหญ่ตัวนี้ ประมาณครึ่งกิโลนะคะเกินครึ่งกิโลได้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ ปลาหัวเขียนค่ะ ปลาหัวเขียนค่ะตัวใหญ่เหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ตัวไม่เล็กนะคะสองตัวนี้ประมาณ กิโลได้นะคะนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ทั้งสองตัวค่ะนี่ค่ะ หัวเขียนปลาจวดหางไหม้ค่ะ